เข้าไปข้างในแล้ว อันที่สาม เล่นในรองเท้าผ้าใบหน่อยครับ แมปนี่เป็นรองเท้าที่ผมไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน พร้อมเล่นแล้วครับ รองเท้ามันจะเล่นได้ไหมเนาะเอามาลองกันครับ อุ้ยได้เฮ้ยได้ เอาอันที่สองครับ ตัวที่สามครับ อุ้ยทำไมมันนิ่งแบบนี้เนี่ย โอ้โห ลองมาเปลี่ยนตัวดูบ้างนะครับ เข้าไปข้างในแล้ว อันที่สามเลย เล่นในรองเท้าเนี่ยพื้นที่เขามันแคบไปหน่อยนะครับ มันก็เลยแบบ เล่นแป๊บเดียวก็หยุดแล้ว